ครับสวัสดีครับวันนี้มาทำห่วงขานะครับ ห่วงขาลูกไก่นะครับ แยกสีนะครับเพราะว่าจะ ตอนนี้ก็จะแยกแม่นะครับให้แม่เขา ได้ไข่ใหม่นะครับผสมใหม่ แบบนี้นะครับ ห่วงขาเป็นแยกสีแบบนี้นะครับ แต่ละชุดแต่ละแม่นะครับก็ เอาสีต่างกันนะครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับตัวเมีย ถ้าไก่ไม่เยอะผมแนะนำไม่ต้องทำกิ๊บปีกนะครับไม่ต้องทำกิ๊บปีกก็ได้ สวยมาก ชุดนี้เป็นลูกเจ้าเทาเพิ่มทรัพย์นะครับเป็นชั้นหลานเทาฟ้านะครับ สวยมากครับ นี่ครับ ตัวผู้นะครับตัวนี้ ออกเทาๆนะครับ เพราะว่าพ่อมันออกเทานะครับ ส่วนแม่ก็เป็นแสนชัยนะครับ นี่ก็ตัวผู้ นะครับ ให้ลูกกระดูกโครงสร้างดีมากครับ เช็คความสมบูรณ์นะครับ ของลูกไก่แต่ละตัวนะครับ บางทีถ้าเราไม่จับดูนะครับมันก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าลูกไก่เป็นอะไรไหมนะครับตีกันมีแผลมีอะไรไหมนะครับ เราต้องเช็คดู ความสมบูรณ์ ของแต่ละตัวนะครับ